สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้จะมาไขข้อข้องใจในเรื่องของการเป็นต้อหินสามารถรักษาได้ไหมกันค่ะ เพราะมีคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยค่ะ ว่าไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าตัวเองเป็นต้อหิน พอปวดหัวมากๆก็เลยไปรับการตรวจค่ะ และคุณหมอก็แจ้งว่าเป็นต้อหินจริงๆ ก็เลยต้องใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคองเพื่อไม่ให้สายตาแย่ลง แบบนี้เราจะมีวิธีการยังไงเพื่อให้เรารู้ตัวก่อน และเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงเพื่อไม่ให้เป็นต้อหิน เดี๋ยวเราจับประเด็นนี้ไปหาคำตอบจากแพทย์หญิงกุลวรรณ โรจนะเนืองนิตย์ จักษุแพทย์ต้อหิน จากโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ วันนี้มีข้อสงสัยในเรื่องของโรคต้อหินค่ะ ทราบมาว่าโรคต้อหินไม่สามารถรักษาให้หายได้ แล้วก็มีอันตรายถึงขั้นตาบอดจริงไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยค่ะต้อหินเป็นความเสื่อมของประสาทตานะคะในระยะแรกเนี่ยแทบไม่มีอาการแสดงให้เราทราบเลยค่ะจนต่อเมื่อโรคเนี่ยลุกลามรุนแรงแล้วเนี่ยจะทำให้มุมมองของภาพค่อยๆแคบลงแคบลงจนทำให้การมองเห็นของเราลดลงได้ค่ะในระยะท้ายๆค่ะ
แล้วผู้ป่วยจะทราบได้ยังไงคะคุณหมอว่าตอนนี้เป็นโรคต้อหินอยู่ มีสัญญาณหรือว่ามีอาการอะไรบ่งบอกไหมคะ
ภาวะต้อหินมุมเปิดแทบไม่มีอาการแสดงในระยะเริ่มต้นนะคะจนเมื่อโรคลุกลามแล้วทำให้การมองเห็นลดลงต่างกับต้อหินมุมปิดนะคะที่อาจจะมีอาการเช่นปวดหัวปวดตาเห็นแสงไฟแตกคลื่นไส้อาเจียนและการมองเห็นลดลงอย่างเฉียบพลันได้เช่นกันค่ะ
แล้วประชาชนกลุ่มไหนบ้างคะคุณหมอที่เสี่ยงจะเป็นโรคต้อหินคะ
โดยปกตินะคะอายุที่เยอะขึ้นนะคะเช่น50ปีขึ้นไปเราเจอต้อหินได้ประมาณ 5% นะคะในความชุกของคนไทยนะคะหรือการที่เรามีญาติสายตรงนะคะที่เป็นต้อหินนะคะเช่นพ่อแม่พี่น้องก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าปกตินะคะแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เราเคยมีประวัติอุบัติเหตุทางตานะคะหรือมีการใช้ยารักษาโรคหรือกลุ่มยาสเตียรอยด์ต่างๆค่ะหรือเป็นโรคตาต่างๆก็ทำให้เรามีโอกาสเป็นต้อหินได้มากกว่าคนปกติค่ะ
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงค่ะคุณหมอจะมีวิธีการรักษาได้ยังไงคะ
ถ้าเกิดว่าท่านได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะว่าเป็นต้อหินเนี่ยปัจจุบันมีการรักษาเพื่อชะลอความเสื่อมของโรคนะคะด้วยความมุ่งหวังนะคะที่ทำให้ท่านได้ใช้สายตาไปตลอดชีวิตนะคะมีการรักษาทั้งหมด3วิธีนะคะได้แก่การหยอดยาให้ตรงเวลานะคะหรือการเลเซอร์รักษานะคะรวมถึงการผ่าตัดค่ะซึ่ง3วิธีนี้มีความมุ่งหวังเดียวกันนะคะก็คือชะลอความเสื่อมของโรคค่ะ
และสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากโรคต้อหินค่ะ
สำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะเรื่องต้อหินเช่นเรามีประวัติครอบครัวญาติสายตรงที่เป็นต้อหินมีประวัติใช้ยาสเตียรอยด์หรือเคยได้รับอุบัติเหตุทางตาเนี่ยควรได้รับการตรวจเพื่อวินิจฉัยต้อหินตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะเพื่อป้องกันความสูญเสียการมองเห็นระยะท้ายๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ยการเข้าถึงบริการ ทางด้านสุขภาพตาเนี่ยยังมีข้อจำกัดนะคะ ทางทีมเราเนี่ยกำลังจะพยายามสร้างรูปแบบบริการนะคะ สุขภาพตาปฐมภูมิไปสู่ชุมชนนะคะ ด้วยความหวังว่าจะทำให้เราคัดกรองโรคทางตาที่มีความสูญเสียในระยะยาวเนี่ยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมค่ะ ต้อหินเป็นโรคที่ไม่แสดงอาการแต่สามารถรักษาได้ค่ะ ด้วยการหยอดยา เลเซอร์ และทำการผ่าตัด แต่ต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยจากจักษุแพทย์เท่านั้นค่ะ เพื่อรับการรักษาต่อไป ดูแลสุขภาพดวงตากันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุย สวัสดีค่ะ